คืนนี้ คุณพร้อมจะเปิดประตูสู่โลกของเรื่องราวที่ซ่อนเร้นหรือยัง เสน่ห์จันทร์นิยายเสียง ทุกถ้อยคำ ทุกเสียงกระซิบจะพาคุณดำดิ่งสู่บทใหม่ของความรัก ความลึกลับ และเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทาน กดติดตามและมาฟังไปด้วยกันนะคะ เจ้าสาวสูตรแซ่บ เขียนโดยแพรพัฒสอน พากย์เสียงโดยเสาวณี ตอนที่2ประกายแพรเลื่อนประตูเหล็กเสียงเอียดอาร์ตปิดร้าน เป็นอันสิ้นสุดการบริหารร้านอาหารอีสานแทนผู้เป็นบิดามารดา ซึ่งโดยปกติแล้ว หล่อนจะทำหน้าที่ลูกมือในทุกๆตำแหน่งในร้านบ้างเป็นครั้งคราว ในช่วงปิดภาคเรียน เพิ่งจะมาบริหารร้านแทนคุณประกายพลอย กับมิสเตอร์แอนดรูอย่างจริงจัง ก็ตอนที่บุพการีไปฮันนีมูนฉลองครบรอบแต่งงานในปีนี้นี่ละ ด้วยหล่อนเองก็ง่วนอยู่กับการวาดภาพขลุกตัวอยู่ในสตูดิโอ อันเป็นเรือนไม้ยกใต้ถุนเตี้ยๆ หลังคาทรงจั่ว ทาสีเขียวอ่อน เหมือนบ้านตุ๊กตาหลังตึกใหญ่นั่นเอง นานๆจึงจะออกมาสมาคมกับพนักงานในร้านสักที จนคุณประกายพลอยอ่อนอกอ่อนใจ ในความเป็นสาว artist ของลูกสาวคนเดียว ผิดกับมิสเตอร์แอนดรูผู้สนับสนุนหล่อนอยู่เงียบๆ ด้วยความเกรงใจภรรยา และการเกลี้ยกล่อมให้ประกายแพรวางงานในสตูดิโอมาดูแลร้านในครั้งนี้ คุณประกายพลอยก็ต้องจำใจรับข้อเสนอที่ว่า จะอนุญาตให้หล่อนไปวาดภาพในทุกๆที่ที่ประกายแพรอยากไป พร้อมสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางทุกบาททุกสตางค์อีกด้วย ประกายแพรจึงยอมมาดูแลร้านอาหารอีสานให้อย่างแข็งขันเช่นนี้ โอ๊ย เมื่อไหร่พ่อกับแม่จะกลับมาสักทีเนี่ย ประกายแพรยืนบิดกายไปมาไล่ความเมื่อยขบ เป็นเวลาเดียวกับเจ้าเจ๋ง บัวขวัญ เจ้าเชน พร้อมด้วยพนักงานร้านกลุ่มใหญ่ เดินคุยกันเสียงดังมาจากหลังร้าน พอเห็นลูกพี่สาวยืนบิดกายอยู่หน้าประตูร้านเช่นนั้น เจ้าเจ๋งก็เอ่ยชวนขึ้นว่า ไปเที่ยวงานกาชาดด้วยกันไหมเจ๊ ไม่ล่ะ พวกแกไปเถอะ ข้าจะกลับไปทำงานแล้ว หญิงสาวหันไปตอบลูกน้องหนุ่ม ไปเปิดหูเปิดตาด้วยกันหน่อยเถอะจ๊ะเจ๊ บัวขวัญเป็นฝ่ายเอ่ยขึ้นบ้าง ดวงตาทั้งคู่มองนายจ้างของหล่อนด้วยประกายตาเชิญชวน ไม่ล่ะ ข้าอยากรีบวาดภาพให้เสร็จ พวกแกเที่ยวให้สนุกละกัน แล้วอย่าลืมซื้อแมลงทอดมาฝากข้าด้วย ได้ครับเจ้ เอาดักแด้ จิ้งหรีด รถด่วน ตั๊กแตน เหมือนเดิมแม่นบอกครับ เจ้าเชนถามขึ้นด้วยสำเนียงกลางปนลาว เออ ข้าไปล่ะ ประกายแพรตัดบท แล้วเดินแยกออกมาก้าวขึ้นรถเก๋งสีขาว พิมพ์ลายรอยเท้า รอยทุบ รอยกำปั้นเสียทั่วรถ อันเป็นรถยนต์คันเก่งของหล่อนเอง สตาร์ทเครื่องขับออกมาจากร้านอาหารอีสานแห่งนั้น ด้วยความเร็วหลายแรงม้าตามประสาคนขับรถเร็ว ใช้เวลาไม่ถึง 20 นาที หล่อนก็พาตัวเองมาถึงบ้านตุ๊กตาสีเขียวหลังกระทัดรัด หญิงสาวก้าวเข้ามาในบ้าน เปิดสวิตช์ไฟ เตรียมอุปกรณ์สำหรับการวาดปลายพู่กันลงบนผืนผ้าใบบนกระดานวาดรูป บนผืนผ้าใบ ปรากฏภาพชายหนุ่มร่างสูงสง่า หน้าตาคมสัน ผิวขาวจัด สวมชุดสูทสีขาวสะอาด ยืนเคียงกับหญิงสาวหน้าตาสะสวยคนหนึ่ง สวมชุดเจ้าสาว มือข้างหนึ่งทั้งสองของเขาและหล่อน ประคองช่อกุหลาบขาวช่อใหญ่เอาไว้ โดยชายหนุ่มในภาพบอกกับประกายแพรในวันที่ตกลงจ้าง และเอารูปถ่ายขนาดโปสการ์ดมาให้ถึงสตูดิโอว่า หญิงสาวผมยาว ผู้กำลังส่งยิ้มมายังหล่อนนั้นเป็นคนรักของเขา และกำลังจะแต่งงานกันในเดือนหน้านี้แล้ว เขาช่างไม่รู้เลยว่าได้ทำร้ายหล่อนให้เจ็บปวดเจียนตายด้วยน้ำมือของเขาเอง ด้วยการว่าจ้างให้หล่อนวาดภาพสีน้ำมันที่จะใช้ตั้งหน้าซุ้มเข้างาน ให้แขกเหรื่อร่วมแสดงความยินดี ร่วมชื่นชม ของขวัญแห่งความรักภาพนี้ เขาช่างไม่รู้เลยว่าในทุกวินาทีที่หล่อนจะรดปลายพู่กัน แตะแต้มสีน้ำมันลงไปในภาพนั้น หญิงสาวต้องกัดริมฝีปากแน่นด้วยความเจ็บปวด เมื่อต้องลงมือกรีดแผลรัก กลัดหนองในหัวใจซ้ำรอยคมมีดจากเขาด้วยมือของหล่อนเอง เพื่อชายหนุ่มที่หล่อนแอบรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวมานาน นับตั้งแต่แรกพบ ยิ่งได้เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องร่วมชมรมเดียวกัน วันเวลาก็ทำให้หล่อนรักเขาหมดหัวใจ ภายใต้ท่าทีกระโดกกระเดก ร่าเริงแจ่มใส หล่อนมีความหวั่นไหวมากมายซุกซ่อนอยู่ในใจ และไม่เคยปริปากให้ใครได้ล่วงรู้เลย แม้แต่พ่อแม่ของหล่อนเอง คงมีเพียงพี่สุดศักดิ์เพื่อนสนิทที่สุดของหล่อนเท่านั้น ที่ล่วงรู้ความเป็นไปในหัวใจของหล่อนเรื่อยมา อีกครั้งแล้ว ที่หญิงสาวจะรดปลายพู่กันจุ่มสีเขียวลงบนภาพ ตามเส้นผืนหญ้าญี่ปุ่น ด้วยความรู้สึกร้อนเผาตรงขอบตา ก้อนสะอื้นแล่นขึ้นมาจุกตันในลำคอ จนต้องพยายามกล้ำกลืนกลับลงไปอย่างยากเย็น แต่แล้วหญิงสาวก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อโทรศัพท์มือถือเครื่องเหมาะมือที่วางอยู่บนพื้นดังขึ้น หล่อนหยิบโทรศัพท์เครื่องนั้นขึ้นมาดูเบอร์โทรศัพท์บนหน้าจอแวบหนึ่ง บนหน้าจอปรากฏชื่อโจ เพื่อนชายไม่จริงของหล่อนที่คบหากันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย แม้จะเรียนต่างคณะต่างสาขาวิชากัน หากความที่เป็นคนต่างจังหวัดเข้าเรียนในเมืองกรุงเหมือนกัน ความรักการทำกิจกรรมชมรมเดียวกัน ได้ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ร่วมกัน ก็ทำให้หล่อนสนิทกับพี่สุดศักดิ์มาก ถึงขนาดยืมเงินกันได้โดยไม่ต้องเกรงใจกัน แม้ปัจจุบันต่างคนจะต่างเรียนจบ แยกย้ายกันไปทำงานของตัวเองทว่ามิตรภาพที่มีมายาวนานกลับยังคงงอกงามในใจของหล่อนและเขาเสมอ และหากมีเวลาว่างเมื่อใด เขาจะเป็นฝ่ายขับรถมาเยี่ยมเยือนหล่อนอยู่เป็นนิจ และการที่เขาโทรศัพท์มาหาหล่อนในยามวิกาลเช่นนี้ หล่อนสังหรณ์ใจเหลือเกินว่า เขาจะต้องมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรสักอย่างแน่ๆ ฮัลโหล แพร แกอยู่ไหนนะ ฟังเสียงจากต้นสายแล้ว ประกายแพรก็ต้องชะงัก ด้วยน้ำเสียงจากต้นสายสั่นเครือ ราวกับคนที่กำลังพูดไปร้องไห้ไป โจ แกเป็นอะไรหรือเปล่า ความเศร้า ความเจ็บปวด ดูเหมือนจะมลายไปจากใจของหล่อนชั่วคราว เมื่อความเป็นห่วงเพื่อนรักผ่านเข้ามาแทนที่ ฉันอยากตายแพร ฉันอยากตาย ชายหนุ่มจากต้นสายเอ่ยปนสะอื้นก่อนจะปล่อยโฮออกมาอย่างสุดกลั้น แกใจเย็นๆก่อนนะโจ แล้วเล่าให้ข้าฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น สิ้นคำพูดของหล่อน ดูเหมือนเสียงสะอื้นจากต้นสายจะค่อยๆคลายลง แล้วหญิงสาวก็ต้องเป็นฝ่ายเบิกตากว้าง อ้าปากค้าง เมื่อได้ฟังคำบอกเล่าจากเพื่อนรักผ่านสายมา คุณพ่อจะจับฉันแต่งงานแพร ฉันจะแต่งงานได้ยังไง ในเมื่อฉันเป็นเกย์ แล้วแกบอกพ่อเรื่องที่แกเป็นเกย์ไปหรือยัง ไม่อะฉันไม่กล้าบอกใครหรอก ถ้าคุณพ่อกับคุณแม่รู้ความจริง ทุกอย่างมันจะต้องแย่กว่านี้แน่ ฉันจะทำยังไงดีแพร ฉันจะทำยังไงดี ชายหนุ่มจากต้นสายทำท่าจะร้องไห้อีกรอบ จะทำยังไงดีล่ะ หญิงสาวถามตัวเองเสียมากกว่าจะถามเพื่อนรัก โสตประสาทยินเสียงพิสุทธิ์ศักดิ์พร่ำพรรณนามาตามสาย ฉันบอกทุกคนแล้วนะว่าฉันไม่แต่ง แต่ไม่มีใครฟังฉันเลย แถมคุณพ่อยังยื่นคำขาดอีกนะว่า ไม่ว่ายังไงอีก2 เดือน ฉันก็จะต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่คุณพ่อเลือก ฉันยอมตายดีกว่าที่จะต้องแต่งงานกับผู้หญิงอะ เรื่องมันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะเว้ย ประกายแพรสบถคิ้วทั้งสองขมวดเข้าหาจนแทบจะชนกัน ครุ่นคิดอย่างหนักว่าจะทำอย่างไรดี อย่างน้อยก็ช่วยให้เพื่อนรัก เลิกอยากตายอย่างที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ แกอย่าเพิ่งอยากตายเลยนะ ทุกอย่างมันต้องมีทางออกสิวะ ถ้าอย่างนั้น ฉันไปหาแกได้ไหม ได้ หล่อนรีบรับปาก ดีกว่าจะให้เพื่อนคิดสั้นทำลายชีวิตของตัวเองให้จบลงด้วยปัญหาเพียงเท่านี้ แม้ว่าในส่วนลึกของจิตใจ หล่อนเองก็นึกอยากตายเสียให้พ้นๆไปจากความเจ็บปวดทรมานที่กำลังเผชิญอยู่เช่นกัน ออดออด เสียงรัวกริ่งอย่างต่อเนื่อง พาให้ประกายแพรลุกพรวดพราดจากที่นอน ยกมือขึ้นขยี้ตาแรงๆสะบัดศีรษะไล่ความง่วงงุน มองออกไปนอกหน้าต่างก็พบว่าฟ้าเพิ่งจะสาง ทุกอย่างภายนอกบ้านตุ๊กตาสีเขียวของหล่อน ยังคงสลัวร่าง ท่ามกลางความมืดและความสว่างร่ำไร หล่อนนึกเดาเอาเองว่าคงเป็นพี่สุดศักดิ์แน่ที่ขับรถมาหาหล่อนตั้งแต่ไก่โหเช่นนี้ หลังจากตัดการสนทนาไปเมื่อคืนที่ผ่านมา เขาคงจะขับรถทางไกลมาหาหล่อนเลยละกระมัง หญิงสาวก้าวออกมาจากห้องนอนผ่านกองอุปกรณ์วาดภาพหน้ากระดานวาดรูปแล้วก็ต้องร้องออกมาไม่เป็นภาษาเมื่อเท้าเจ้ากรรมสะดุดเอากล่องใส่พู่กันหลายขนาดซึ่งหล่อนไม่ได้เก็บเข้าที่พู่กันภายในกล่องจึงกระเด็นออกมากองระเกะระกะอยู่บนพื้น แล้วค่อยมาเก็บแล้วกัน ประกายแพรบอกตัวเองในใจแล้วเปิดประตูกึ่งเดินกึ่งวิ่งมายังประตูอันลอยโปร่งลวดลายกนก ด้านหน้าตึกแฝดสไตล์ฝรั่งเศสหลังใหญ่พร้อมกันนั้นคนนอกประตูรั้วก็หยุดกดกริ่งเช่นกัน ประตูอันลอยที่ค่อยๆเลื่อนเปิดออกอย่างช้าๆนั้น เผยให้เห็นชายหนุ่มเจ้าของร่างสูงโปร่งผิวขาวสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวแค่ข้อศอกสีขาวกับกางเกงผ้าสีดำ คิ้วเข้มเรียวได้รูปดวงตาชั้นเดียวในตาสีสนิมเหล็กจมูกโด่งริมฝีปากบางเฉียบเรือนผมดำขลับตัดซอยตามสมัยเสริมส่งให้เขาดูหล่อเหลาอย่างลูกหลานคนไทยเชื้อสายจีน แกนี่นอนขี้เซาจังนะฉันกดกริ่งหน้าบ้านแกจนมือจะหงิกอยู่แล้วเนี่ย พี่สุดศักดิ์บ่นขณะที่ประกายแพรเองก็กำลังก้มหน้าก้มตาไขประตูเลื่อนไปทางด้านข้างพอให้ชายหนุ่มขับรถเบนซ์สีดำคันหรูผ่านเข้ามาจอดได้ แหมก็ใครจะไปนึกล่ะว่าพอข้าบอกว่าแกมาได้แกจะถ่อมาเลยนี่ข้าก็เพิ่งจะนอนเอาตอนตี 3เองนะเว้ยเพื่อน ทำไมแกยังวาดภาพนั้นไม่เสร็จอีกหรอวะ ชายหนุ่มถามอย่างนึกรู้ว่าเพื่อนรักของเขาอดตาหลับขับตานอนวาดภาพให้ใคร ใกล้แล้วล่ะแก เหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย น้ำเสียงและสีหน้าของประกายแพรสลดลงเมื่อต้องตอบคำถามที่ไม่อยากตอบใครแม้แต่เพื่อนรักของตัวเอง แกเข้ามาพักผ่อนในบ้านข้าก่อนพรุ่งนี้พ่อแม่ข้าก็กลับมาแล้วล่ะ ว่าแล้วหล่อนก็เดินนำพี่สุดศักดิ์ผ่านด้านข้างของตึกใหญ่เข้ามาในบ้านตุ๊กตาสีเขียว จัดแจงให้เพื่อนรักนั่งพักบนชุดเก้าอี้หวายหน้าระเบียงบ้านส่วนตัวหล่อนเองเดินเข้ามาหาน้ำดื่มผ้าเย็นและขนมขบเคี้ยวมาส่งให้เขา ขณะที่เดินกลับออกมานั่นเอง หล่อนก็เหยียบพู่กันสองด้ามซึ่งกระเด็นมาอยู่หน้าตู้เย็น พาให้ร่างสมส่วนเสียหลักล้มกลิ้งขวดพลาสติกใส่น้ำเย็นผ้าเย็นและขนมขบเคี้ยวกระเด็นไปคนละทิศละทาง แพรเป็นอะไรหรือเปล่าวะเพื่อน ชายหนุ่มผู้เป็นแขกปราดเข้ามาในบ้านพยุงเพื่อนรักให้ลุกขึ้นจากท่านอนเคเก้ออกมานั่งบนเก้าอี้หวายแล้วเดินกลับไปช่วยเก็บข้าวของตกเกลื่อนอยู่กลับเข้าที่ให้วุ่นวาย ประกายแพรนิ้วหน้ายกมือคลำสะโพกป้อยๆโชคดีที่แขนหล่อนไม่ได้หักขาก็ไม่ได้แพลง นึกขอบคุณเพื่อนรักที่เข้าไปช่วยเก็บข้าวของให้อยู่ครู่แล้วก็ต้องเปลี่ยนใจเมื่อได้ยินเสียงพี่สุดศักดิ์บ่นอุบตามมาด้วย นี่สตูดิโอหรือรังหนูเนี่ย แกนี่ไม่รู้จักเก็บข้าวของให้เป็นระเบียบเลย ดูสิซกมกอย่างนี้แกจะขายออกไหมเนี่ยฮะ ขายไม่ออก ข้าก็อยู่เป็นโสดก็ได้ ดีซะอีก ข้าอยากไปไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ทำ ไม่เดือดร้อนใครด้วย หล่อนสวนกลับออกไปทันควัน ความจริงที่หล่อนไม่มีใครมาจนถึงป่านนี้ ไม่ใช่ว่าหล่อนไม่สวย ไม่มีใครเอาอย่างที่เพื่อนรักนึกกังวลหรอก แต่เพราะหัวใจของหล่อนยังลืมรุ่นพี่หนุ่มที่กำลังจะลั่นระฆังวิวากับผู้หญิงคนอื่น ที่ไม่ใช่หล่อนไม่ได้ต่างหาก ประกายแพรบอกตัวเองได้เต็มหัวใจว่า หล่อนยังคงรักเขาอยู่ รักทั้งที่เขาไม่เคยหันมาเหลียวแลความรักของหล่อนแม้เพียงเศษเสี้ยวของหัวใจ เรียบร้อยแล้วนะแก เสียงห้าวสรรพสำเนียงหวานเอ่ยขึ้น พร้อมกับเจ้าตัวก้าวออกมานั่งลงบนเก้าอี้หวายตรงหน้านั้น พาให้ประกายแพรสลัดความเจ็บปวดแล่นเข้าเกาะกุมหัวใจให้หลุดออกมาอย่างรวดเร็ว แล้วถามพี่สุดศักดิ์ออกไปว่า มีใครรู้ไหมว่าแกถอดมาถึงนี่ พี่สุดศักดิ์ส่ายหน้าช้าๆแทนคำตอบ ฉันไม่ได้บอกใครเลยแม้แต่พี่จุ้ย ได้ยินชื่อไม่คุ้นหู ประกายแพรก็นิ่วหน้า ประกายตาเต็มไปด้วยความสงสัยใคร่รู้ ก่อนดวงตาคู่นั้นจะเปลี่ยนเป็นทอประกายเจิดจ้าอย่างนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ อ๋อ พี่ชายคนละแม่ของแกนั่นเอง แต่จะว่าไป ตั้งแต่คบหากับพี่สุดศักดิ์มา หล่อนก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาชายหนุ่มคนนั้นเลย ซึ่งก็ไม่แปลกอะไรหรอก เพราะตั้งแต่คบกับพี่สุดศักดิ์มาหลายปี หล่อนเองไม่เคยไปที่บ้านของเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียว และคำตอบที่พี่สุดศักดิ์มักจะบอกกับหล่อนและเพื่อนๆก็คือ คุณแม่ฉันไม่ชอบให้คนแปลกหน้าเข้าบ้านว่ะ ซึ่งประกายแพรและเพื่อนๆก็เข้าใจว่า มารดาของพี่สุดศักดิ์คงเป็นคนโลกส่วนตัวสูงมาก แล้วจะไม่มีใครเป็นห่วงแกแย่เหรอ คงไม่มีใครเป็นห่วงอะไรฉันหรอก ขนาดความรู้สึกของฉัน ยังไม่มีใครใส่ใจเลย ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเข้าใจหรอกว่าฉันต้องการอะไร ประกายแพรมองเห็นสีหน้าเพื่อนรักเครียดขรึมลงไปนั้น แล้วก็อดไม่ได้ ที่จะลุกไปนั่งข้างๆ ยกมือขึ้นตบไหล่เขาหนักๆ ดวงตาทั้งคู่ฉายแววปลอบโยนจากใจ แกยังมีข้าที่เข้าใจแกเสมอนะโจอ้อยังมีพี่ชายต่างแม่กับคุณน้าสามของแกอีก2 คน แกเคยเล่าให้ข้าฟังไม่ใช่หรอว่าสองคนนั้นก็รักแกมาก ส่วนพ่อกับแม่แกน่ะ ที่ท่านอยากให้แกแต่งงาน ก็เพราะหวังดีกับแกในแบบของท่านด้วยนั่นแหละ เพียงแต่อาจจะมีเรื่องธุรกิจมาเกี่ยวข้องตามประสาพ่อค้า ข้าว่าแกจะเย็นๆ แล้วรีบช่วยกันคิดหาทางออกดีกว่า มีอะไรที่ข้าพอจะช่วยแกได้ข้าก็เต็มใจช่วยนะเว้ย ขอบใจนะแพร ขอบใจ น้ำเสียงของชายหนุ่มสั่นเครือ ยามประกายแพรเอียงศีรษะของเขามาอิงกับไหล่บางของหล่อน แต่ก็เป็นระยะเวลาเพียงไม่กี่นาทีที่หญิงสาวมีอารมณ์ซาบซึ้ง เพราะหลังจากนั้น หล่อนก็กลับยกมือดึงเส้นผมดำขลับของเพื่อนออกมาเส้นหนึ่งพาให้คนไม่ทันตั้งตัวร้องลั่น โอ้ย ไอ้บ้า เจ็บนะเว้ย เห็นหน้านิ้วคิ้วขมวดของเพื่อนรัก ขัดกับประกายตาคู่นั้นที่ค่อยๆทอประกายเจิดจ้าขึ้นมานั่นแล้ว หล่อนก็อดหัวเราะเสียงดังไม่ได้ พร้อมกันนั้นก็รีบเผ่นแผลวออกมายืนอยู่ตรงหน้าประตูห้อง ชูผมเส้นนั้นทำหน้าล้อเลียนเพื่อนรัก แกหลอกให้ฉันเคลิ้มนี่หว่า แต่แกก็อารมณ์ดีขึ้นไม่ใช่เหรอ หายเศร้าแล้วใช่ไหม ข้าจะได้ให้คนพาแกไปนอนในห้องพักแขก แล้วข้าก็จะได้ไปตลาดต่อเลย งั้นฉันไปตลาดกับแกดีกว่า วันนี้ฉันขอสมัครเป็นพนักงานเสิร์ฟร้านแก1 วันแล้วกันนะ ประกายแพรเริ่มระบายลมหายใจ เมื่อเห็นรอยยิ้มบางๆจุดขึ้นที่ริมฝีปากบางเฉียบของเพื่อนรัก ส่วนลึกของหัวใจนึกเสียดายอยู่ครามครันว่า เขาไม่น่าเป็นเกย์เลย สายวันนี้หลังร้านอาหารแซบอีหลีดูจะคึกคักกว่าทุกวันจากเสียงพูดคุยกัน ระหว่างพี่สุดศักดิ์กับพนักงานหลังร้าน หายไปนานเลยนะพี่โจ ปล่อยให้พวกเราคิดถึงแทบแย่ เสียงของบัวขวัญผสานกับเสียงชูชาของการปิ้งย่าง เสียงการทำงานของเครื่องปั่น เสียงมีดกระทบเขียงไม้ เสียงถ้วยชามสังกะสีกระทบกัน จนไม่รู้ว่าเสียงใดเป็นเสียงใด พี่โจเขาไปเป็นนักธุรกิจนี่ขวัญ จะมาเดินเสิร์ฟลาบก้อยช่วยพวกเราได้ยังไงทุกวัน เจ้าเจ๋งว่าแล้วหันไปชวนพี่สุดศักดิ์คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ และที่นี่ก็เป็นอีกสถานที่ที่พี่สุดศักดิ์ไม่จำเป็นต้องปิดบังตัวตนของเขาเอาไว้ และดูเหมือนว่าทุกคนจะยอมรับตัวตนของเขาได้ดีซะด้วย